สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีมีสาระ ที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่ การต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ ที่กำลังหัดเลี้ยงนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับวันนี้นะครับผมก็มีสาระนะครับดีๆนะครับมาฝาก พี่น้องกันอีกเช่นเคย นะครับซึ่งผมก็ได้ไปศึกษาข้อมูลนะครับเพิ่มเติมว่า นะครับนกเขาเราเนี่ยนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการ สารอาหารอะไร นะครับซึ่งนะครับเราไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้เลยนะครับว่า เวลาเขาอยู่ในป่า นะครับเขากินอะไรบ้าง นะครับเราไม่ทราบตรงนี้เลย นะครับผมก็เลยได้ไปศึกษา ค้นคว้านะครับจนได้นะครับ จะเรียกว่าเป็นสารอาหารก็ได้ นะครับที่เราจะ นำมาให้นกเขาเรานั้นได้กินกัน นะครับซึ่งผมก็ได้ไปค้นหาแล้วก็เจอ อยู่สามตัวหลักๆนะครับซึ่ง ถือว่านกนั้น ไม่ควรจะขาด นะครับต้องได้กินครบ นะครับก็ถือว่าเป็นวิตามินเสริมนะครับให้กับนก นั่นเองนะครับก็สามารถ ที่จะไปหาได้ตามท้องถิ่นนะครับหรือ หา แหล่งนะครับที่จะ ซื้อมานะครับให้นกกินนะครับ ผมก็ได้ไปศึกษานะครับก็คือมีอยู่สามวิตามินนะครับที่ นกเรานั้นนะครับต้องการ นะครับถือว่าต้องการใช้ใน ชีวิตประจำวันของเขานะครับเขาต้อง บินไปหากินนะครับไป หาอาหารพวกนี้นะครับมาเสริม นะครับก็มีอยู่สามตัวหลักๆนะครับก็จะได้แก่วิตามินที่เป็นวิตามิน A นะครับวิตามิน A นะครับแล้วก็วิตามิน E นะครับแล้วก็วิตามิน D นะครับหลายท่านก็พอพูดอย่างนี้ พอจะเข้าใจแล้วว่า สารอาหารเหล่านี้นะครับ น่าจะพอหาได้นะครับทั้งได้จากธรรมชาตินะครับแล้วก็ได้จาก สารสกัดต่างๆนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับไปดูว่าวิตามินชนิด ต่างๆทั้งสามชนิดเนี่ย เราจะได้มาจากไหนบ้างแล้วนำมาให้นกเรากินเนี่ย คือใกล้เคียงมากที่สุดนั่นเองนะครับกับชีวิตประจำวันของเขาที่เขาได้ออกหากินนะครับอันแรกนะครับคือวิตามิน A นะครับวิตามิน A เนี่ยเขา ถ้าคือนกเขาเรานี่คือเป็นสัตว์ที่กินพืชนะครับไม่ใช่สัตว์ที่กินเนื้อ นะครับฉะนั้นแล้ววิตามิน A นี่จะมีอยู่ในทั้ง เนื้อนะครับแล้วก็พืช นะครับผมก็อย่างเช่นถ้าเป็นสัตว์ที่กินเนื้ออย่างเช่น นกที่กินเนื้อเนี่ยนะครับผมก็จะอยู่ในพวก เนื้อสัตว์ต่างๆเนื้อปลาเนื้อหมูอย่างเงี้ยนะครับซึ่งนกเขาเราไม่ได้ กินตรงนี้อยู่แล้วนะครับเราก็ไปหาชนิด ที่นกเขากินก็คือพวกพืชครับธัญพืชต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนึ่งก็คือที่หากินได้ก็คือ เม็ดข้าวโพด เนี่ยเห็นไหมครับเม็ดข้าวโพดเนี่ย ก็มี นะครับอ่าอย่างอื่นก็จะเป็นพวกอ่าพวกมันฝรั่งอะไรเงี้ยนกก็ไม่กินอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วที่หาใกล้เคียงที่สุดก็คือเม็ดข้าวโพดครับพี่น้อง นะครับเม็ดข้าวโพดบดเนี่ยเรามาบด นะครับให้นกกินตรงนี้สำคัญมากคือมีวิตามิน เอ นะครับหรือถ้าเป็นสารสกัดนะครับสารสกัดก็คืออย่างเช่นที่มีวิตามิน เอ สูงนะครับก็คือน้ำมันตับปลา นะครับอันนี้มีวิตามิน เอ สูงมาก นะครับถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับในน้ำมันตับปลา นะครับแต่นะครับมันก็จะมีผลข้างเคียงนะครับถ้าเป็น สารสกัดอย่างเช่นน้ำมันตับปลาเนี่ยคือคือ มันสูงมันข้นจนเกินไปนะครับอาจจะทำให้นกเราอ้วนก็ได้ นะครับทำให้นกเราอ้วนพออ้วนแล้วก็ร้อนก็อืดทีเนี้ย นะครับผมอ่าฉะนั้นแล้วใช้ได้เหมือนกันน้ำมันตับปลาแต่ว่าใช้ได้ในปริมาณที่น้อย นะครับอาจจะเม็ดหนึ่งถึงสองเม็ด ประมาณนี้ นะครับแต่ที่เราหาได้นะครับก็คือ ข้าวโพดนะครับข้าวโพดบดก็จะมีทั้งในอาหารสัตว์อย่างเช่นอาหารลูกไก่อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีพวก เม็ดข้าวโพดบดอยู่ด้วย นะครับหรืออีกอันนึงก็คือพวกถั่วเขียว นะครับถั่วเขียวก็มีวิตามิน เอ เหมือนกัน นะครับนี่หาได้นะครับสอง สองคือสองตัวอย่างนี้ก็คือทางข้าวโพดนะครับแล้วก็ เม็ดถั่วเขียว นะครับอันดับแรกต่อไปนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งวิตามินนะครับก็คือวิตามิน อี นะครับวิตามิน อี นี่ก็ หาได้นะครับจาก พืชผักผลไม้นะครับจะมีสารอาหารพวกนี้เยอะนะครับก็คือวิตามิน อี เนี่ยนะครับนกเขาเรานี่ ก็จะ เข้าทางนะครับก็อย่างเช่นพวกถั่ว นะครับพวกถั่วเหลือง นะครับถั่วเขียวนะครับถั่วเขียวนี่ดีเลยนะครับได้ทั้งวิตามิน อี ด้วย นะครับถั่วเหลืองถั่วเขียวมาบด นะครับให้นกกิน นะครับพวกนี้ก็อยู่ในอาหารลูกไก่ก็มีนะครับก็คือวิตามิน อี เนี่ยเราหาได้ นะครับแล้วก็ ประเภทไข่ นะครับไข่ก็คือเราไม่สามารถที่จะให้กิน พวกเนื้อข้างในก็คือให้กินเปลือกเอานะครับเปลือกไข่ นะครับตรงนี้หรือว่าจะเป็น เปลือกหอยก็ได้นะครับเปลือกหอย เปลือกปูเอ่อเปลือก ปูนะครับผมกระดองปูต่างๆนะครับเราก็สามารถนะครับนำมานะครับให้นกเรากินได้นะครับก็คือวิตามิน E จะอยู่ตรงนี้ นะครับได้จากไข่บ้างนะครับที่เราพอจะหาให้นกเรา กินได้ นะครับอันนี้ก็คือ วิตามิน E นะครับหาได้จาก ถั่วนะครับพืชตระกูลถั่ว นะครับแล้วก็ ไข่อย่างเงี้ยนะครับเราก็เอานำเปลือกมาให้ก็ได้นะได้แคลเซียมด้วย นะครับตรงนี้นะครับสำหรับวิตามิน E ต่อไปครับวิตามินตัวที่สามนี้ ถือว่าหาได้ง่ายที่สุด นะครับ หาได้ทั้ง นกนะครับรับจากธรรมชาติโดยไม่ได้กิน นะครับกับ ได้กินนะครับวิตามินดีนี่ถือว่าหาง่ายที่สุด นะครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ วิตามินดีนี่หาได้ง่ายยังไงนะครับโดยนกไม่ได้กินก็คือได้จากแสงแดด นะครับแสงแดดของเราเนี่ยนะครับผมผมก็จะพยายามบอกนะพี่น้องที่เลี้ยงนกเขาอยู่เป็นประจำว่านกจะต้องได้แดด นะครับต้องกาดแดดด้วย นะครับนะถึงจะสุขภาพเขาถึงจะดีนะครับอันนี้เราหาง่ายมากนะครับวิตามินดีนะครับที่อยู่ตามอ่าเนี่ยนะครับแสงแดดเนี่ย ธรรมชาติ นั่นเองนะครับผมอย่างอื่นก็จะเป็นพวกอ่าพวกเนื้อพวกอะไรนี่ก็คือนกเราก็ไม่กินอยู่แล้ว นะครับฉะนั้นแล้วง่ายที่สุดนะครับคือให้นกเรานั้นได้รับ แสงแดดนะครับเป็นประจำนั่นเองนะครับนกก็จะ มีนะครับมี สุขภาพที่ดีขนเงางาม นะครับตรงนี้ นะครับต่อไปนะครับก็เป็นอีก หนึ่งเรื่องนะครับที่พี่น้องนั้นถามเข้ามาเยอะมากนะครับก็คือ เรื่องของ ขี้ไก่ <laughs> นะครับขี้ไก่นี่ก็คือตามที่ผมไปทำคลิปนะครับก็มีพี่น้องหลายคนโทรเข้ามาว่าอาจารย์มีวิธีทำไหม นะครับมีวิธีทำไหมนะครับใช้ขี้ไก่แห้งขี้ไก่สดยังไงนะครับตามที่ผมไปทำคลิปมาก็ ใช้เป็นขี้ไก่แห้งนะครับแล้วค่อยมา คั่วนะครับแล้วก็มาบด นะครับตรงนี้อันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครจะทำนะครับก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมมาหาสารอาหารนะครับซึ่งในขี้ไก่นี่ก็มีสารอาหารเยอะแยะมากมาย นะครับทั้งเป็นปุ๋ยอย่างดีด้วย นะครับเพราะว่ามันมีสารอาหารเหล่านี้นะครับจึงทำให้ผักหรือผลไม้ของเราเนี่ย นะครับเจริญเติบโตงอกงามได้ดี นะครับ ในขี้ไก่ก็จะมีออยู่ประมาณ เจ็ดแปด สารอาหารด้วยกัน นะครับก็อย่างเช่น ไนโตรเจนอย่างเงี้ยนะครับผมฟอสฟอรัสแคลเซียมนะครับแมกนีเซียมโซเดียมอย่างเงี้ยนะครับเกลือนะครับเกลือที่ละลาย นะครับสารอินทรีย์ซึ่ง ข้อมูลเหล่านี้นะครับผมผมก็ได้ไปวิเคราะห์ว่านกเราเนี่ย กินอะไรแล้วจะได้สารอาหารพวกนี้ นะครับโดยผมก็ได้ไปหา นะครับหาข้อมูลมานะครับก็คือ แหล่งอาหารนะครับที่มีสารเหล่านี้ก็คือ ได้จากเกลือแร่ครับพี่น้องครับ ถ้าใครไม่อยากคั่วขี้ไก่ให้นก นะครับเราก็สามารถ หานะครับสารอาหารนะครับประเภทเกลือแร่ นะครับให้นก นะครับหรือแร่ธาตุก็ได้นะครับอ่า ถ้าเป็นผักก็จะพบในพวกอ่าพวกตำลึงพวกผักกาดพวกคะน้าเนี่ยนะครับนกเราไม่กินอยู่แล้ว นะครับแต่จะพบ ใน เกลือไอโอดีนนะครับเราสามารถนำเกลือไอโอดีนนั้นนะครับไปผสมลงในดินหรืออะไรก็ได้ นะครับแต่ว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่า เขาจะหากินเกลือไอโอดีนนี่จากไหนนะครับเขาก็เลยแนะนำนะครับให้นะครับไปดูใน สิ่งที่มีความเค็มนะครับอย่างเช่น ดินเค็ม นะครับพวกดินเค็มนี่ผมได้เคยทำคลิปไปแล้ว นะครับจะมีแร่ธาตุตรงเนี้ยนะครับอยู่ประมาณ สี่ห้า แร่ธาตุนี้ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น แมกนีเซียมนะครับโพแทสเซียมนะครับธาตุเหล็กธาตุสังกะสี นะครับอันนี้มีครบเลยพี่น้องครับ อ่าก็คืออยู่ในดินเค็มนี่เราสามารถ ใช้ดินเค็มนี่แทนได้ นะครับใช้แทนขี้ไก่ได้เพราะว่ามีสารเหมือนกัน นะครับอ่าหรือนะครับจะไปเอา พวกแคลเซียมก็ได้ครับก็มีพวกนี้เหมือนกันแต่ว่ามีน้อยนะครับแต่ว่าทดแทนได้เหมือนกัน นะครับก็แคลเซียมก็อย่างเช่นพวก เปลือกหอยเปลือกปูเนี่ยแหละครับผมหรือทรายทะเลนะครับผมที่มี เปลือกหอยทะเล นะครับที่ผสมมานั่นแหละครับใช้ได้เหมือนกันครับ มีสารอาหารเหล่านี้ด้วย นะครับอ่าก็สามารถหาให้นกกินได้ นะครับผม เอาละพี่น้องครับสำหรับ สาระวันนี้นะครับก็ ฝากนะครับให้มือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านนะครับพยายามนะครับถ้าเป็นไปได้อย่าให้ขาดสามวิตามินนี้นะครับห้ามขาดเลยนะครับเราก็สามารถหาได้อยู่ครับพี่น้องครับนะก็คือวิตามิน เอ ใช่ไหมครับอ่าก็ได้จากพวกอ่าถ้าเป็นพืชผักผลไม้ก็พวกข้าวโพดนะพวกถั่วเขียวอย่างเงี้ยนะครับมีหรือถ้าท่านอ่าอยากจะเร่งรัดเร็วขึ้นก็ใช้น้ำมันตับปลาก็ได้แต่ควรใช้ปริมาณที่จำกัดนะครับแล้วก็วิตามิน อี นะครับนะก็ได้จากพืชตระกูลถั่วนะครับอย่างเงี้ยนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็วิตามินดีง่ายสุดนะครับง่ายสุดก็คือได้รับจากแสงแดดนั่นเอง นะครับผมหรือท่านอยากให้นกท่านนะครับคึกอีกก็สามารถให้นะครับอย่างเช่น ประเภทเกลือแร่ นะครับที่ได้จากธรรมชาติ นะครับจากความเค็มจากธรรมชาติอย่างเงี้ย นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับให้มือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านนั้นได้ ไปนะครับหานะครับให้นกเขาเรากินซึ่งเราไม่ทราบว่าเขากินอะไรบ้างนะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้ครับผมก็เช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิป นะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องที่เช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ